สวัสดีครับ วันนี้ผมซื้อกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Bazaar LV รุ่น Bazaar ของผู้ชายมานะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox กระเป๋าตังค์ใบใหม่ของผมนะครับ เรามาเริ่มแกะเลยนะครับ อันดับแรกกล่องผมสั่งไปประมาณสักวันที่ 14 นะครับ ผมได้รับที่ 19 ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ใช้เวลารอเกือบอาทิตย์เหมือนกันกับกระเป๋าใบนี้นะครับ มาเรามาเริ่มแกะกันเลย ปุ๊บ แกะมา ก็โดนซีลมาหนาแน่นพอสมควรนะครับ กันกระแทกแกะยากนิดนึง โอ้แกะติดกาวมาแน่นมากนะครับ มาถึงปุ๊บ อันดับแรกเลย เดี๋ยวแกะนิดนึงนะครับ ว่า ติดกาวมาแน่นพอสมควร ปุ๊บ อันดับแรกที่เราจะเจอในกล่องเลยนะครับ ก็คือ การ์ด ถุงผ้าครับโทษที จะเป็นถุงกระดาษของ Louis Vuitton นะ ผมสั่งมาจากช็อปออนไลน์ของ Louis Vuitton นะครับ อันดับแรกเราจะเจอ ถุงกระดาษก่อน นะครับ โอเค เอาไว้ก่อน อุ๊ย สิ่งที่เราจะเจอสิ่งที่สองในกล่องนะครับ ก็จะเป็นการ์ดของ Louis Vuitton นะครับ ในการ์ดมีอะไรบ้าง ก็จะมีการ์ดขอบคุณ ลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Louis Vuitton นะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงครับ โอเค อันดับที่สองเราจะเจอ วิธีการเปลี่ยนสินค้าเมื่อเจอปัญหา เมื่อกระเป๋ามีปัญหานะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมด การรับสินค้า การคืนสินค้า การเปลี่ยนสินค้านะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็จะมีใบเสร็จในการสั่งสินค้านะครับ ใบเสร็จในการสั่งสินค้าก็จะบอกรายละเอียดของ รุ่นกระเป๋า รหัสสั่งซื้อกระเป๋า แล้วก็ชื่อผู้ซื้อนะครับ ชื่อลูกค้านั่นเองครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาเจอใบเสร็จ ที่มี ข้อมูลของ ลูกค้านะครับในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมสั่งซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองผ่านช่องทางเว็บออนไลน์นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะมาเจอการ์ดข้างใน การ์ดในนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มี care book อยู่ในนี้ด้วยนะครับ โอเค ผ่านไป สำหรับ การ์ดของ Louis Vuitton care card ของ Louis Vuitton เพื่อเป็นการการันตีการซื้อสินค้าที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราจะมา unpack กระเป๋าตังค์เราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทิ้งกล่องลงข้างล่างเลย นี่คือ กระเป๋าหลุยส์วิตตองใบใหม่ เย้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยครับอันดับแรกก็จะมีโบนะครับ โบสีฟ้าไอ้สีน้ำเงินครับ แล้วก็มี การ์ดมาใบหนึ่งเล็กๆ โอเค ในการ์ดมีอะไรบ้าง ในซองนี้ไม่มีอะไรครับ กระดาษก็เป็น กระดาษเปล่า กระดาษเปล่าๆเลยครับ เปิดเลยนะครับ นี่เลย นะครับ ก็จะมีถุงผ้า ในกล่องก็จะมีถุงผ้าใส่กระเป๋ามา ก็จะเขียนว่ากระเป๋าสตางค์ยี่ห้อ Louis Vuitton รหัสสินค้า ประเทศที่ผลิตก็คือประเทศสเปนนะครับ เห็นชัดไหมครับ แสงค่อนข้างจะจ้านิดนึง ประเทศสเปน ครับ นี่คือกระเป๋าตังค์ใบใหม่ นะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ชื่อรุ่นที่ผมสั่งมาคือ บาซา เป็นรุ่นบาซา ข้างในก็จะประมาณนี้ จบแล้วสำหรับ การรีวิวกระเป๋า สตางค์ใหม่ของผม ไปแล้วนะครับ